สวัสดีค่ะ FC ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ จัยซังพารวยเช่นเคยค่ะ ทุกท่านค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ทุกท่าน 2569 เนาะทุกคนเนาะวันนี้ก็วันที่ 2 แล้วนะคะ ทุกคนลาวพัฒนาเพิ่งมาเจอกันเนาะค่ะ ทุกคนค่ะ ปีใหม่นี้นะคะ ใจก็ขออนุญาตอวยพรนะคะ ให้ FC ทุกทุกคนทุกทุกท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ มีความสุขนะคะ คิดหวังสิ่งไหน ก็ขอให้ทุกทุกท่านทุกทุกคนประสบผลสำเร็จในสิ่งที่หวังนะคะ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง สิ่งไหนไม่ดีนะคะ ขอให้ FC ทิ้งไว้ในปีเก่านะคะ ไม่นำเอามาด้วยนะ ทุกคนมีโรคมีภัย ก็ทิ้งไว้ในปีเก่านะคะ ปีใหม่ก็ขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือไม่ขาดสนนะคะ ไม่มีก็ขอให้ได้มาในเร็ววันเนาะทุกคน สวัสดีปีใหม่นะคะ ทุกท่านค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะ คำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้เป็นการวิเคราะห์แนวทางนะคะ นั่นก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะ ทุกท่าน ส่วนคู่ที่ใจหามาให้เป็นการหาความน่าจะเป็นนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ทุกท่านไม่ได้เข้าทุกวัน ไม่ได้หลุดทุกวัน บางวันก็เข้า บางวันก็เข้าป่าอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ไม่ใช่ว่าใจจะคำนวณเข้าทุกวัน ไม่ใช่ว่าเข้าวันไหนดีใจ เข้าวันไหนหลุดด่าแอดมินนะคะ ไม่เอานะคะ เราโตแล้วนะคะ ต้องรู้จักผิดชอบชั่วดีนะทุกคน เรามาดูวันที่ 31 นะคะ ทุกท่านค่ะ วันที่ 31 นะคะ ใจได้ตัวเด่นมา 0 กับ 4 นะทุกคน มา 5 4 1 4 5 ทุกคนคะ มาจริงๆ ทุกคนเลขกระจก ทุกคนฟังอยู่ใช่ไหมคะ ที่ใจพูดวันที่ 31 น่าจะพูดอยู่นะ เลขกระจกของ 0 คือ 5 นะ มา 5 4 1 4 5 พี่น้อง มา 4 5 อีหลีเลขกระจกของใจที่ใจบอกพี่น้องนะคะ วันที่ 29 มาเลขกระจกของ 6 ของใจจับ 64 เนาะทุกคน มา 69 นะคะ เลขกระจกของ 4 มาก็คือ 9 เนาะทุกคน ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ ทุกคนเลขกระจกวิเคราะห์ช่วยกันนะคะ ทุกคนแต่ก็ไม่ได้เข้าทุกวันแล้วทุกคน เลขเด่นประจำวันมาเลข 4 นะคะ ความเป็นไปได้ที่จะไหลของวันที่ 29 ไหลมาวันที่ 31 ไม่ไหลนะคะ 6903 ไม่ไหลนะคะ ความเป็นไปได้ที่จะไหลต่อไปวันที่ 2 นะคะ มี 4 มี 1 มี 5 มี 4 มี 1 มี 5 ก็ วิเคราะห์ซอยกันพี่น้อง มาดูตัวเลขนะคะ ทุกท่าน ว่านะคะวันที่ 2 ได้ตัวเลขในมานะคะ ค่ะทุกคนไปต่อวันที่2เจลืมค่ะทุกคนค่ะ เจลืมคำนวณตัวเลขนะคะ พูดไปตั้งไกลนะคะ กลับไปวิคำนวณมาให้นะคะ ทุกคน ได้ตัวเลขมาอยู่ที่เลข0กับเลข2ทุกคนค่ะ มาวิเคราะห์ช่วยกันค่ะทุกคน ใจก็ วิเคราะห์ไม่เก่งนะทุกคนเนาะวิเคราะห์ช่วยกันนะคะ0ค่ะ 0440 0550 0110 0770นะคะ เลขกระจกของ2คือ7นะคะทุกท่าน เลขกระจกของ0คือ5เนาะพี่น้องค่ะแล้วแต่มักนะพี่น้องเด้อเฮาคือนักวิเคราะห์บ่รู้สิเข้าสิหลุดแล้วพี่น้องเราไม่รู้นะคะทุกคน2002 2442 2552 2112นะคะทุกท่านค่ะคู่ตัวเด่นนะคะ0220นะคะทุกคน คู่ที่ชอบนะทุกท่านค่ะเจมัก0110นะคะมักค่อยตามค่ะพี่น้องว่ามักผ่านค่ะ เลขกระจกของ2คือ7นะคะทุกท่าน เลขกระจกของ0คือ5แต่ว่า27เจไม่ได้จับให้นะทุกคนแล้วแต่มักเด้อค่ะพี่น้องค่ะ กันก็สิหลายตัวเอากันไว้ก็แล้วกันนะทุกคนเผื่อชอบนะคะไม่ชอบไม่เป็นไรตัดทิ้งทุกคน อย่าว่าใจหลายตัวเด้อพี่น้องเด้อนี่คือการวิเคราะห์นะคะทุกคนก็แล้วแต่ความชอบของทุกคนนะคะเลขเด่นประจำวันอยู่ที่6กับ1เบิ้ลประจำวัน66และ11นะคะทุกคนวันศุกร์เนาะค่ะ เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันจริงๆทุกคนวันนี้จับคู่ไม่ครบนะคะเสียดายตัวเลขนะทุกคน0นะคะกับ2เด่นแยก6กับ1นะคะเป็น0660 0110 0110เป็นคู่ที่ชอบนะคะ0660กันนะคะ2 2662 2112 2112จับให้2662ไม่ได้จับแต่ทุกคนกันหลายคู่จังเลยวันนี้ ไม่เป็นไรนะคะไม่ชอบก็แค่ตัดทิ้งนะทุกคน คนเรา มักบ่คือกันอย่างทีละบานั่นแหละทุกคนเจลืมถ่ายรูปนะทุกคนขอโทษขออภัยเพราะว่าเจลงในกลุ่มด้วยนะคะทุกคนค่ะ ประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันที่2เจก็ขอให้ ทุกท่านโชคดีในวันปีใหม่ในทุกๆวันของปีใหม่นะคะชอบคู่ไหนก็ขอให้เฮงเฮงปังปังนะคะทุกคน เราก็ใครมีตัวเลขอะไรก็มาวิเคราะห์ช่วยกันใต้คอมเมนต์ได้นะทุกคนค่ะ ค่ะทุกคนสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะคะวันที่2นะคะธันวาคม 2568 เจก็ขอให้ทุกท่านโชคดีในวันปีใหม่นะคะสวัสดีค่ะ